เฮ้ยมีเปียโนด้วยอ่ะ เฮ้ยมีที่สวด
え、笑ってるよ。
อ๋อ
うん。うははは。
หัวเราะตามพี่เอกน่ารักว่ะ
オッケーオッケー。
あー、
あそこも墓あるよ。ここはそう、他のところに行って。
あげる、りっちゃんこれあげる、りっちゃんこれあげる。
ここ入らないんで。โดฮักเกอร์เนี่ยกูตามโคคูดีกว่าแม่ง
やだ、これのこっち。
えそっちに行く
やだ。
เอาดิเอาดิกูก็มีเอาเอาแป๊บนึงแป๊บนึง มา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 เลยมาเลยมาเลยหน้าขาวๆแบบนี้ต้องการใช่ไหมสักหนึ่งไม้เออเฮ้ยพี่หนูมีย้าย
あー、死んだ。
คอคูโดนคอคูโดน
やべえ。
มันใช้ skill ไม่ได้ใช้ skill ไม่ได้
ใช่ใช่เพราะว่ามันกรี๊ดไง
ก็จังอยู่แต่พี่เอกใจร้าย
พี่เอกใจร้าย
โซ่พี่เอกใจร้าย
ขมุงขมุง เกินปุยมุย
เกินปุยมุย
ไปมวย
เกินปุยมุย
พี่เอกเกินปุยมุยใจร้าย
นี่เขาไม่ได้ใส่เปิร์กเลยนะเนี่ย
พี่เอกง
อื
ไปมวยใจ
ม
<laughs> พี่เกินปุยมุย
ร้าย
kawaii
かわいいよ。
We are, we are, fuck you. We are, we are, fuck you. ドドダドダダダダダドドダダダダダダダ。